ตัดเอาละร่างายตัดชนกันเขาบอกว่าเจ้ามือจิ้บบวกแทงเสียแทงโอ้ก็คือคัดกันเทนอะมือนีเนาะได้ได้ลูกค้าอะไรป่ะนี่คือสิได้ค้าตวงหลายเนาะเจ้าเลยเนาะที่แม่ในขั้วมีิยังกินบ่โอ้ยไปหากินเองเถอะมาขวนสมาธิคนกำลังเล่นไพ่ถามกับ่ะไรเนาะ แต่ยังกินซึบยังซ้ำไม่เห็นอีกนะเพื่อนสามขาเต็มแล้วเฮ้ยเสี่ขาหลุดนะลูกไม่หลุดก็ได้มาได้หมดลูกได้หมดหลุดที่ไงปอกแตกเบ๊นเจ้าเอาละอร่อยมากวันนี้กูจะแดกมึงให้เลือดแต่ตุ่มเลือดอีบานนี่นั่งใกล้กันมึงเปลี่ยนไพ่กันนีเนี่ยโอ้ยทำไมเด้งหนึ่งคู่เลยวะ จะบ้าเหรอนี่เดี๋ยวฉันแดกแกให้หมดตูดเลย oh. ไม่ได้เปี่ยนด้วยอยู่อย่างอยู่กันเลยนะคไปเนะหามแตะไพ่นะวางนะเจ้าจะได้รุ่นบบออดดไสุนตีพ่ เจอ็แดามเลยบุญก็ะท่านะไรเเี็ยที่สั้นละเฮ้ยคือประมาณป่ะก็แสดงว่าบุญอุญมากกว่าบุญมึ่ถึงเด็กเอาเด็กอ่ะเราทอบใจแหม่ปะไพ่ขึ้นหน่อยแล้วละลิละลิงเฮ้ยมึงมาเท้าสมเอ้าบางแล้วมึงเอมึงเล่นอย่างนี้ลอะไรแม่ไอ้จอนี่มาฮะไอ้จอนี่บอกเฮ้ยบเป็นหนังดัก มันเป็นตำรวจบ้านแม่เคียดได้แต่ว่าเพื่อนมากกับทหารได้หรือแม่<ป>ชิบหายอ่ะ<ป><ป> แสบโดนละมึงบัดดิที่มาจับคอยได้จังไหร่คอยบ่ได้เล่นไปจับคนเล่นพุยนอนไปกรณีเป็นบ้านสูนักทอกันครับเจ้าของบอลโดนนักละมึงบัดดิอันนี้มื่บ้านแม่คอยบ่แม่นบ้านคอยแล้วแม่สู๋ไปใส่ร้อยเม็ดไปเหลือตัวถ้าอยากจับมันนั้นไปจับสำรับปึกปึก๊กดิจันอะไรดิดอกมึงทุดทำไมเนี่ นนี่เน่าไนมาเนี่ยบึงอย่างบกูไม่ได้ตดกินปลาแบบนี้กูไม่ได้แดกปลาบ้ากูจะตดแบบกินแบบนี้ได้ไงวะใช้งานกับมึงไล้นงมึงตอดจะไหมอีดอกอุ้ยไข่บริโตดที่มีซอยเดี๋ยวนะกินดิไข่จาได้กินดีซอยนะล่ะดีห่าไม่กินดีซอยอีเปร์ตดข้าวมวยคนอื่นมึงบ้าเปล่าเนี่ยถ้ามึงตดเหม็นขนาดนี้มึงไปขี้ดีกว่าพูดดังเดี๋ยวก็ได้ยินทั้งฟมึงก็ตดโดนเอาไปไล่วุ้ยเฮ้ย ทนไม่ไหวเลยโอ๊ยช่วยยาหนะยานะโอ๊ยนี่มึงแดงมาเน่าเข้าไปเหรอเอ้าอยู่ดีเองสันบ่บักจอนนี่บ่ต้องกลัวบ่ต้องกลัวมันเป็นตำรวจบ้านกันนี่เดี๋ยวเคลียร์ได้เคลียร์ได้นี่ท่านนี่ในฐานะคนบ้านเดียวกัน เที่ยวน,นี้กูขอเด้อกูให้าสามร้อย <c oughs> บอ่พ่บอบ่อันสามคนเก้าร้อยจบบ่เอาให้ไปะเฮ้ <c oughs> ยยืมก่อนยืมก่อนยืมนะยาสีติดสินบนเจ้าพนักงานโทษมันสีลาย่าเกาตีสต์เติร์ดอะไรไม่มีใครเห็นดอกเขาเห็นได้โดนแล้วคุณ